จะถ่ายทอดให้พวกท่านในการเดินทางนี้พวกท่านจะเป็นสิทธิ์คนแรกของเราเป็นบุญของเราแล้วความไม่รู้ทำให้ยิ่งทุกข์ยิ่งเข้าใจผิดยิ่งกังวลความโลภความโกรธความหลงความสับสนความอิจฉา ความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของความไม่รู้มายาล่อหลอกในที่ตรงข้ามมันมีสองหน้าจงอยู่ตรงกลางเหมือนกับเช่นดาวเหนืออย่าให้ร่างก,กายอดยาหรืออย่าสนองกิเลสข,ของมันจงแน่วแน่อยู่ตรงกลางเมื่อเราระหนักถึงความชั่วร้ายจากมายา ความกังวลทั้งหมดก็จะหายไปเราจะสัมผัสความรักและการยอมรับความรู้สึกทั้งสองอย่างนั้นเหมือนกันเมื่อมีความรู้สึกนี้เราจะไม่รู้สึกเกลียดใครอีกเลยแม้แต่คนที่โหดร้ายกับเราเราก็จะไม่รู้สึกเกลียดเขาแต่ในทางตรงกันข้าม เราจะพยายามวิเคราะห์คนคนนั้นในแง่ของทางโลกที่ยังมีสิ่งให้ยึดติดเมื่อประตูแห่งความรู้เปิดขึ้นความการุณาเท่านั้นที่จะอยู่กับเราความคิดสร้างภาพลวงตาในสมาธิปัญญาแยกความจริงระหว่างเป้าหมายและสิ่งอื่นๆมัน อยู่ในตัวข้าและตัวท่านและมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดในชีวิตมนุษย์มีเรื่องราวต่างๆเพราะอารมณ์ความโลภก,การยึดติดและความปรารถนาจับเราไว้วงจรของการเกิดการแก่การเจ็บและการตายทำให้ความคิดฝังอยู่ในใจของเรา ฝังแน่นไม่ไปไหนจงสลัดภาพลวงตาทิ้งไปซะเมื่อเราออกจากภาพลวงตาได้ชีวิตของเราจะเป็นอิสระและไม่ถูกคุ้มขังด้วยการมีศีลสมาธิและปัญญาอริยสัจสีคือความจริง ข้อหนึ่งเมื่อมีการเกิดความทุกข์จะเป็นเงาติดตามตัวของมนุษย์ข้อสองเหตุผลของความทุกข์คือการยึดติดกับบางสิ่งไม่ปล่อยวางบางสิ่งซึ่งจะเลือนหายไปและหนทางเรื่องข้อสามที่สำคัญเราต้องเข้าถึงการไถ่บาป ตนอยู่บนทางสายกลางสิ่งใดที่มันเข้ามาหาเราไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายจงวางตนอยู่ระหว่างเรื่องทั้งสองข้อสี่ความทุกข์ทั้งหมดจะแตกหักบนหนทางนี้และท่านจะเห็นความจริงอันสูงสุดนี่คือหนทางอะไรมักมีองค์แปดผ่านหนทางนี้ ปัญญาเห็นชอบน้ำรีชอบเจรจาชอบประพฤติชอบประกอบสัมมาอาชีพชอบมานาชอบมีสติชอบและสุดท้ายมีสมาธิชอบ หนทางที่ข้าขนพบจะเป็นหนทางสู่อิสรภาพของมวลมนุษย์ทยั้งหลายสงคัญชาณ<า>มกัจฉา